คุณแม่แม่รู้หรือไม่กรดโฟลิกช่วยป้องกันทารกพิการแต่กำเนิดได้ค่ะกรดโฟลิกหรือ folic acid นะคะเป็นวิตามิน บี ชนิดหนึ่งค่ะที่มีอยู่ในผักใบเขียวทั่วไปค่ะกรดโฟลิกนะคะมีความสำคัญต่อการสร้างเซลล์ใหม่ๆค่ะช่วยให้โครงสร้างสมองสมบูรณ์และยังช่วยดูดซึมน้ำตาลและโปรตีนค่ะและยังเป็นส่วนสำคัญในการสร้างเม็ดเลือดค่ะคุณแม่แม่ตั้งครรภ์นะคะจึงต้องการปริมาณโฟลิกหกร้อยไมโครกรัมต่อวันค่ะและการรับประทานโฟลิกตั้งแต่ก่อนการตั้งครรภ์นะคะช่วยลดและป้องกันการเกิดโรค เอ็น ที ดี เอส ได้ถึงร้อยละเจ็ดสิบห้าค่ะและนอกจากนี้นะคะยังพบว่ากรดโฟลิกนะคะช่วยป้องกันภาวะการเกิดครรภ์เป็นพิษได้ด้วยค่ะได้ทราบกันแล้วนะคะว่ากรดโฟลิกมีความสำคัญในการสร้างเซลล์แบ่งเซลล์และสมองของทารกในครรภ์ดังนั้นนะคะคุณแม่ๆอย่าลืมรับประทานโฟลิกในช่วงระหว่างการตั้งครรภ์หรือถ้าจะให้ดีรับประทานก่อนล่วงหน้าเมื่อวางแผนจะมีลูกจะดีที่สุดค่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ